จากที่อัดคลิปมานะคะ ลองดูว่า เหงื่อแตก เหงื่อออกเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ จะดูซิว่าจะเป็นวงกลมกับเขาไหม เขาเรียกว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ สู้ๆได้แล้วมั้ง ลองดูนะคะ ลองเปิดดูว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ เอาป๊าป๊าจับ จับหน่อยดิ จับหน่อย เด้โอเค ลองเปิดดูนะคะ นี่นะ ลองดู ไม่รู้ว่าจะออกเป็นวงกลมหรือเปล่า
Ada jadong.
ฮะลองดู เออ เย้ นี่ค่ะ นี่ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนนอนนะ อย่าลืมเพื่อนๆลองไป ออกกำลังกายเสร็จปั๊บก็กินช็อกโกแลตต่อ เพิ่มแคลอรี่ เห็นไหมเป็นวงกลมเลยเก่งมากมากเลยค่ะ
บอล
ใช่ นี่โคอาล่าเมื่อกี้เป็นลูกบอลเลย บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่บ๊ายบายเข้ากล้องด้วยเข้ากล้องด้วย บ๊ายบาย